แดง
แดงครับ
แบบนี้นะเราก็ตัด
จะ
ลาย
ถ้าลายไม่สวยจะจำของตัวเองไม่ได้ทันที
จะจบ
ครับ
นะ
แล้วไอ้สีมันติดนานไหมครับ
สีติดได้ระยะ1 ปีได้ ไม่ต่ำกว่า1 ปีเพราะว่าไอ้เปลือกโกงกางเนี่ยมันย้อม ซีดช้าเพราะมันมียาง ไม้พืชที่มาย้อมผ้าต้องมียางไม้
ขั้นตอนที่หนึ่ง
กระบวนการก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเป็นน้ำสำหรับย้อมเนี่ยก็คือเรากะเทาะไม้หรือยังไง
กะละมังที่สอง สาม สี่ ห้า อ้าว
คือต้นโกงกาง
<laughs>
มาตามมานี่คือต้นโกงกาง
ต้นโกงกางโอเคครับ
คือที่ชุมชนเนี่ยเขาเผาถ่านจากไม้โกงกางเป็นอาชีพดั้งเดิมของเขา
อือฮึ
ไม้โกงกางที่จะมาเผาถ่านได้ไม่ต่ำกว่าประมาณ12 ปีถึงจะได้ขนาด
ครับ
ที่เขาจะเผาได้แต่ว่าเขาปลูกทดแทนทันทีเลย เขาปลูกที่นี่ปลูกถ่านปลูกถ่านถ่าน
อ๋อครับ
แล้วก็ปลูกทดแทนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเขาก็ช่วยกันย้อมว่ากว่าต้นโกงกางมันจะโตมาทำได้ไม่ต่ำกว่า12 ปีเขาช่วยกันปลูกตามป่าได้ ที่นี่ยังมีป่าเยอะให้ปลูกเพิ่ม ทีนี้เวลาเขาเผาถ่านเขาจะเอาถ่านเขาไม่ออกเพราะว่าถ้าเผามา
อ๋อเข้าใจ
อืม
แล้วถ่านไม่สวย
แล้วครับโอเคครับ
อ๋อ
มันชาวบ้านจะมาย้อมเสื้อใส่เอง
ครับ อืม
ถ้าเป็นสีพื้นเนี่ยชาวบ้านย้อมใส่เองเรียกน้ำกระเตา น้ำกระเตากระเตา คือย้อมกระเตาเขาเลยเรียกน้ำกระเตาทีนี้ครูแดงมาสอนที่นี่เลยเปิดหลักสูตรให้เด็กก็เลยเรียนมัดย้อมจะได้ น่าสนใจคือถ้าย้อมพื้นมันน่าสนใจเกิดลวดลายแล้วมันน่าสนใจแล้วก็เด็กก็สวยก็ทำการทำด้วยก็มัดกับเป็นธรรมชาติ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตัวนี้จากงานวิจัยมันมีสารเคมีมุกอยู่ แล้วก็ชาวบ้านก็ไปย้อมใส่ตัวรู้ว่าไม่หาย ง่ายก็เลยแบบ
แต่นั่นหมายความว่ามันต้องเป็นอวนที่ไม่ใช่พลาสติกอวนพลาสติกถูกไหมครับ มันมีอวนพลาสติกด้วยอันนี้ก็คือต้องเป็นอวนที่ลักษณะเป็นผ้า
อวนพี่ไม่
หรือยังไง
ได้ทำ
อ๋อ
พี่ทำแต่ผ้ามัดย้อม
อ๋อครับแต่ว่ามีคนเอาไป
ที่บอกว่าเอาไปย้อมอวนนะคะ
อ๋อเขาที่ไปย้อมเขาบอกว่าทำให้เหนียวแน่นไม่ขาดง่าย
อา
อ๋อเหมือนเคลือบเหมือนชุบอะไร
ครับ
เพื่อชุบอย่างนี้แหละ
อย่างเงี้ยแหละค่ะ
อ๋อครับ
มันเพราะมันเหนียวเพราะว่าเหนียวแล้วอย่างชาวบ้านก็บอกต่อๆกันมาใส่กันเองค่ะ
อ๋อ
เราก็เข้าใจว่ามันน่าจะ
เออ ต้องมีอะไรสักอย่าง
อืม
ป้องกันแสง UV
อืม
ครับ
มันมีแล้วผ้าที่ย้อมติดสีดีคือผ้าธรรมชาติ
อืม ค่ะ
ครับ
มันส่วนใหญ่ของดูแลจะเป็นผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้าย
มันจะติดดีกว่าใยสังเคราะห์แต่ใยสังเคราะห์มันนานติดระยะแต่นาน
อืม อ๋อครับ
อืมนี่ค่ะเนี่ยค่ะ
ใช้ไม่นาน อันนี้เราจะย้อมไปแล้ว
เนี่ยค่ะ
ผ้ามัดย้อมธรรมชาติมันต้องซื้ออยู่แล้ว ต้องมีวิธีการดูแลใช้ที่ย้อม จะเรียกเอาลูกอันซี่ที่ไว้ อ๋อบางคนชอบไม่อะไร
แล้วไม้นี่เราต้องซื้อไหมคะ
ไม่ค่ะคือชาวบ้านเขา ไปขอมาตอนแรกเราไปขอพอเราทำเยอะๆเราตังค์ด้วย
อ๋อ ให้เขาเก็บให้เรา
เขาเก็บให้เรา
ค่ะ
เก็บรายได้ด้วย เพราะว่าพอเราทำเราใช้เยอะ
อ๋อ แต่กว่ามันจะมาเป็นน้ำต้องไปต้มไปทำอะไรก่อนไหมคะ
ต้ม ชั่วโมง
อ๋อ
ขวดนี่ใช่ไหมครับไปต้ม
1 ชั่วโมงเหรอคะ
ประมาณ1 ชั่วโมง
แล้ว
ชั่วโมงครึ่ง
มันมีอัตราส่วนไหมครับไม้กี่กิโลน้ำเท่าไหร่ยังไงหรืออยู่ที่ตา
เรา ใส่ไม้ ไปแค่ไหนแล้วน้ำใส่ให้ท่วมตัว
อ๋อ
วิธีสังเกตก็คือขวดไม่ขาด ก็ต้อง มันดอกอัตราส่วน
อือฮึ อือฮึมีจังหวัดอื่นเขามาดูงานไหมคะ มาดู
มี เยอะ
อ๋อเนี่ยมันจะคล้ายๆกับดินภูเขาไฟเหมือนกันนะคะ
คือปกติ ใช่ปกติครูแดงสอนโรงเรียนบางตะบูนโรงเรียนเป็นสอนศิลปะ ก็จะมีเวิร์กช็อปที่ว่าทำภาพย้อม
อ๋อ
ก็ได้ถ่ายทอด ก็ได้ผ้า
อืม นี่นะคะที่นี่เลยค่ะ
ก็จะเวิร์กช็อปบ่อย
เฟซบุ๊กชื่อนี้เลยนะคะ
ใช่ อันนี้จะเป็นโอท็อปด้วยของครูแดงอ่ะเป็นโอท็อปแล้วก็กระจายรายได้ให้ชุมชนอย่างเช่นอันเนี้ย ทำ3 คน มัดลายผ้าคนหนึ่ง ย้อมคนหนึ่งเย็บคนหนึ่ง
โอ้โฮ กว่าจะได้1ใบ
กว่าจะได้1 ใบนี่เรียกงาน handmade ไง
อืมเหมือนญี่ปุ่นเลยอันนี้
ท่านี้เอาไปต่างประเทศกันหลายที่แล้วนี่เพิ่งไปจัด
ราคาก็ไม่แพงนะคะเนี่ย200กว่าบาทเองค่ะ
นี่ก็เพิ่งไปจัดนิทรรศการที่สถานทูตที่จาการ์ตา
อืม
กระเป๋าปลาเสื้อ ธรรมชาติล้วนๆ
ธรรมชาติล้วนๆค่ะ
หนึ่งโต๊ะเนี่ยทำ3 คน น้ำไป